สาขาช่างออกแบบแม่พิมพ์ปั๊มโลหะ ระดับ 3 หมายถึง ช่างที่มีความรู้ความสามารถในการออกแบบเขียนแบบแม่พิมพ์ 2 มิติและ 3 มิติ ด้วยโปรแกรมสำเร็จรูป ออกแบบแม่พิมพ์ปั๊มโลหะที่ซับซ้อน ซึ่งหมายถึง แม่พิมพ์แบบต่อเนื่อง Progressive Die ที่มีขั้นตอนการขึ้นรูป Draw Form ประกอบอยู่ และแก้ปัญหาการออกแบบจากการวิเคราะห์ผลหลังจากการทดลองแม่พิมพ์ บุคคลซึ่งปฏิบัติงานในสาขาช่างออกแบบแม่พิมพ์ปั๊มโลหะระดับนี้ เรียกว่าช่างออกแบบแม่พิมพ์ปั๊มโลหะระดับ 3 โดยมีรายการความสามารถดังนี้ การวิเคราะห์รายละเอียดของแม่พิมพ์ปั๊มโลหะที่ซับซ้อน หมายถึงสามารถวิเคราะห์รายละเอียดของแม่พิมพ์เพื่อนำไปกำหนดรายละเอียดและเงื่อนไขในการออกแบบแม่พิมพ์ปั๊มโลหะที่ซับซ้อนได้ การออกแบบโครงร่างแม่พิมพ์ปั๊มโลหะที่ซับซ้อน หมายถึง สามารถออกแบบโครงร่างแม่พิมพ์ปั๊มโลหะ และคำนวณค่าต่างๆ ที่ต้องใช้ในการออกแบบ เพื่อออกแบบ strip layout สำหรับแม่พิมพ์ปั๊มโลหะ หรือสำหรับแม่พิมพ์ปั๊มโลหะแบบต่อเนื่องที่มีขั้นตอนการขึ้นรูปประกอบอยู่ ในการทดสอบภาคความรู้ของช่างออกแบบแม่พิมพ์ปั๊มโลหะระดับ 3 เป็นข้อสอบปรนัย 4 ตัวเลือกจำนวน 50 ข้อ เวลาในการทดสอบ 1 ชั่วโมง ในการทดสอบภาคความสามารถ จะต้องเขียนแบบภาพประกอบแม่พิมพ์ทั้งชุดหรือ Assembly Drawing จากแบบชิ้นงานที่กำหนดให้ โดยต้องใส่ตารางรายการแบบหรือ Title Block และกำหนดรายการวัสดุหรือ BOM ได้อย่างเหมาะสม รวมถึงคำนวณค่าต่างๆ ที่ใช้ในการออกแบบและพิมพ์แบบในกระดาษ เวลาในการทดสอบ 6 ชั่วโมง